สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับพ่อใหญ่กานต์เด้อครับ
สวัสดีครับผมพ้อกันอีกเช่นเคยครับผมพ่อใหญ่กานต์ Channel ครับ มาเบิ่งชาวนาตายคักๆปีนี้พี่น้อง เฮ็ดนาปีเฮ็ดหกเออปีหกห้า โอ้ยเฮ็ดยากเฮ็ดเย็นแท้ ปีนี้ปีหนึ่งเนาะ จารึกไว้เป็นประวัติศาสตร์เด้อพี่น้องฝนตกเดือนห้าฝนตกเดือนหก เดือนเจ็ดก็ยังบ่เศร้า <laughs> เฮ็ดให้ปีหกห้าปีนี้เฮ็ดนายากคักพี่น้อง เฮ็ดจังไดว่าเฮ็ดนายากเบิงครับเบิงนี่ อ่าเกษตรกรชาวนาเฮาพี่น้อง หว่านเข้าไปแล้วล่ะเด้นี่หว่านเข้าไปรอบแล้วเนาะครับเนาะไปหนึ่งรอบแล้วได้สิบมือแล้วพี่น้อง มาเบิงต้นเข้าเกิดตะปลอมปะแหลมพี่น้องเอ้ยเข้าปีนี้ปีหนึ่ง เขียวๆนี่มีแต่หญ้าพี่น้อง เข้าเขียวๆเนี่ยบ่แม่นเข้านั่นนั่นหญ้าคืนพี่น้องเข้าถามว่าเกิดบ่มันก็เกิดอยู่พี่น้องเกิดบ่หล้อมบ่แหลมพี่น้อง อ่า เกิดพุ่นต้นพี่ต้นเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์ถ่ายให้เบิ้งนี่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 เห็นบ่ นี่ครับต้นเข้าเห็นบ่เขียวๆนี่นี่นี่พ่อใหญ่กานต์ชี้ให้เบิ้งมันจะบ่เห็นเนาะ อ่านี่นี่ต้นเข้าพี่น้องนี่ต้นนึงนี่ต้นนึงนี่ นี่ต้นนึงเนาะนี่ต้นนึง อ่านี่ต้นนึง ทางพุ่นบ่มีพี่น้องทางพุ่นบ่มีเลยเข้าอ่ะมีแต่หญ้านั่นน่ะเขียวเออปือน่ะหญ้าทางนั้นเลยเบิ่งติละทางพุ่นก็บ่มีพี่น้องโนนพุ่นมีอยู่พี่น้องแต่ว่าดินนี่สภาพดินนี่แข็งปักพี่น้องเบิ่งดินติล่ะ อ่าพอฝนไปแล้วนี่เห็นบ่มันแตกเคิบแตกเคิบกันพี่น้องโว้ยเบิ่งมันติล่ะเบิ่งเบิ่งดินติล่ะพี่น้อง อ่า ถ้าดินเป็นสภาพแบบนี้เพิ่นเอิ้นดินมันตายแล้วพี่น้องดินมันแก่นดินมันแข็งดินมันตายพี่น้อง อ่าเพิ่นมาวานใหม่เห็นบ่ครับเม็ดข้าวที่ผมถ่ายตะกี้นี่เห็นบ่เนี่ยเนี่ยเม็ดข้าวนี่หว่านใหม่เด้พี่น้องเนี่ย ข้าวเจ้าดอกขอสิบห้าพี่น้อง อ่าหว่านใหม่พี่น้องอันนี้หว่านใหม่เด้อเนี่ย หว่านแล้วก็ปั้นใหม่พี่น้องนี่ปั้นรอบสอง หว่านรอบสองปั้นรอบสองพี่น้อง นี่ครับ ปั้นรอบสอง ตอนนี้นะครับเนาะขนาดปั้นรอบสองมาเบิ่งดินสภาพดินสะกอนพี่น้อง อันนี้ขนาดมันชื้นเนี่ยเนี่ยอ่าเบิ่งที่มันแห้งๆเนาะ เบิ่งดินที่มันแห้งๆอันนี้ขนาดเป็นดินทรายได้พี่น้อง อันนี้ดินทรายได้พี่น้องมันยังแก่นเบิ่งเบิ่งดิล่ะมันยังเป็นก้อนเป็นก้อนพี่น้อง นี่เห็นบ่ เป็นก้อนเป็นก้อนพี่น้อง โอ้ยปั้นรอบสองนี่มันต้องปั้นสองรอบได้พี่น้องนี่ ปั่นรอบนี้นี่ปั่นถมเข้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวปั่นอีกรอบนึงพี่น้องให้ดินมัน ให้ดีให้ดินมันละเอียดเนาะ ให้ดินมันแตกให้ดินมันละเอียดลง จังสั้นนี่ดินมันแกนพี่น้องนี่นี่สภาพดินมันต้องเป็นแบบนี้พี่น้องนี่ ทั้งพี่มันซุ่มแน่เนี่ยนะ นี่มันต้องเป็นแบบนี้พี่น้องดินทรายเนาะ อันนี้ดินเปียะ ดินทราย ซุ่มมันแห้งๆพี่น้อง เบิ่งซุ่มมันแห้งๆนี่นี่นี่ซุ่มมันชื้นๆแห้งๆอยู่เนี่ยมันจะต้องเป็นแบบนี้พี่น้องดินนั่น เอ่อทางรถไถเพิ่นก็บ่ยอมมานี่เพิ่นเพิ่นว่าถ้าปั่นรอบเดียวมัน มัน มันขี้ลายโพดพี่น้อง มันเป็นก้อน เพิ่นก็เลยจัดการปั่นถมถมรอบนึงแล้วก็จะปั่นอีกรอบนึงพี่น้อง ปั่นให้มันแกบๆอีกและแตกละเอียดอีกเที่ยนึงพี่น้อง นี่แหละครับรถไถสามคัน คูโบต้าสามคันคือเก่าพี่น้องรถพี่รถน้อง ซอยกันพี่น้อง แต่เบิ่งติล่ะ เอ้ยวนกันไปวนกันมานี่พี่น้องเอ้ยรถไถ นี่แหละครับเฮ็ดให้ชาวนาสะอึกเลยพี่น้องปีนี้ เกษตรกรชาวนาเฮาสะอึกเลยพี่น้องเพราะว่าเพิ่มต้นทุนในการผลิตไปอีกพี่น้อง เข้ามองนี่สี่กระสอบ เอ้ย สี่ไร่สี่ไร่หว่านไปแล้วสามกระสอบพี่น้อง ตอนนี้มาหว่านใหม่อีกสามกระสอบพี่น้อง เห็นบ่ เพิ่มต้นทุนในการผลิตขึ้นไปอีกพี่น้อง น้ำมันก็แห้งแพงข้าวของก็แห้งยากมากแพงอยู่ เนาะครับเนาะ ข้าวก็เอาไว้กินก็จะบ่มีละพี่น้อง อีกจะน้อยถ้าเข้ารอบนี้บ่เกิดนี่พุ่นน่ะไปยืมสางหลวงพุ่นละพี่น้องสางหลวงก็คือยุ้งข้าวของหลวงก็คือยุ้งข้าวของ เอ่อหมู่บ้านนี่ครับที่เพิ่นเก็บ ที่เพิ่นเก็บไว้ให้ชาวบ้านไว้เก็บย่ำชาวบ้านไทยบ้านขาดแคลน อ่าเข้านะครับให้ไปยืมได้พอเขาเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเขาก็เอาไปขึ้นเพิ่นนะครับอ่านั่นเพิ่นเอิ้นว่ายืมสางหลวงครับนะ อ่านี่ถ้าวานรอบนี้ถ้าบ่เกิดอีกกับพุ่นละไปหาสางหลวงพุ่นละครับบ่มีแล้วเข้าปลูกเนาะ เบิ่งแต่ละดินแกนบ่แกนเบิ่งแต่ละรถไถจนหัวสั่นหัวค้อนบ่ได้ <laughs> แต่ละคน <laughs> เอ้อเคยเห็นบ่พี่น้อง อ่าแน่นะปั้นแน่เห็นบ่ปั้นรอบสองพี่น้องนะ อ่าปั้นให้มันแตกปั้นรอบสองอีกรอบหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ มองไหนที่มันบ่แกบมองไหนที่มันบ่ละเอียดปั้นอีกรอบหนึ่งมันก็จะปั้นง่ายแน่พี่น้อง อ่า แต่ว่าซุ่มปั้นรอบแรกกันเบิ่งเดี๋ยวละนะโอ้ยรถไถจนเต้นหยองหยองหยองพุ่นละพี่น้องเอ้ย <laughs> ตับไตใส่พุ่งไปเบิดบ่นี่ <laughs> เออเบิ่งเดี๋ยวละ อ่า นี่แหละครับสลับกันไปนะครับน้องมองไหนมันบ่ดีกับปั้นให้มันดีๆโอ้ยทีมงานคุณภาพแท้ๆพี่น้อง <laughs> จังสี่พอจ้างอยู่พี่น้องบ่ได้บ่ได้เว้าว่าน้ำมันมันสีแพงถ้าอันไหนบ่ดีเฮ็ดไหมพี่น้องนี่ โอ้ยดีคักดีคักนี่เห็นบ่ แน่มองไหนมันเป็นก้อนเป็นก้อนใหญ่ๆปั้นให้ปั้นรอบสองรอบสามให้เลยพี่น้อง อ่า เบิ่งครับเบิ่ง ทีมงานคุณภาพครับดิ ถือว่าใส่ได้เนาะ ซุ่มวัยรุ่นซุ่มเด็กน้อยพี่น้อง อ่า เบื่อเขือแจ้กลลายเบิดซุ่มนี่ <laughs> บอกกันง่าย นี่ครับ ย่างไปยัง
ตะวันของหน้าผู้หญิง
พ่อยุ้ย
หน้าผู้หญิง
อ๋อ
จะว่าด้านมาบ่หัน
อ่ารถไฟอ่ะ เออ นี่ครับโอ้ยตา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 ย <laughs> ขับรถ หัวสั่นหัวงอนเบิดพี่น้องนี่เบิดเลยละรอบแรก อ่าวันรอบแรกเบิดแล้วพี่น้อง เห็นบ่ รถสี่สิบแรงสองคันพี่น้องรถสามสิบหกแรงคันหนึ่งตัวคูโบต้าพี่น้อง นี่แหละครับสลับซับวนกันไปนี่ซุ่มปันรอบสองซุ่มปัน อ่ารอบแรกผ่านไปแล้วปันรอบสองก็มีพี่น้องเนี่ยวนกันไปเนาะ นี่ครับให้ดินมันละเอียดพี่น้องเข้ามันจะผลผลิตเขาจะได้เกิดเมล็ดพันธุ์มันจะได้เกิดง่ายพี่น้องงอกงอกง่าย นะมันจะได้ออกแบบเสมอกันแต่ว่าความชุ่มชื้นของดินก็ยังมี เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ได้พี่น้อง อ่าความชุ่มชื้นของดินเนี่ย บางมองก็เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งพุ่นเป็นขี้ตม <laughs> นะบางมองก็เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่นละ เอ้ครับเห็นบ่ ข้าวเดียวก็เรียบร้อยครับรถมันหลายรถสามคันพื้นที่ประมาณสี่ไร่พี่น้อง ปั่นบ่ฮอดชั่วโมงได้ก็แล้วล่ะ นี่ครับถ้าปั่นรอบสองดินมันนวลดีพี่น้อง อ่าดินมันนวลดี มันแหลกดี เนี่ยเมล็ดพันธุ์เข้าก็จะงอกง่ายพี่น้อง โอ้ นี่ครับเฮ็ดให้ชาวนาเพิ่มผลผลิตขึ้นไปอีกเด้พี่น้องนี่ เสียทั้งเมล็ดพันธุ์เข้าเสียทั้งเงินจ้างรถไถเพิ่มพี่น้อง นี่ครับนี่ ปีนี้ปีหกห้าเฮ็ดนายากคักเบิ่งแต่ละมันบ่ดีก็ต้องหว่านใหม่เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดนาเที่ยวเดียวปีเดียว ก็ต้องเฮ็ดให้มันดีๆพี่น้องเบิ่งสภาพเข้าเด้อครับ ถ้าหว่านแล้วมันบ่งอกถ้าหว่านแล้วเมล็ดพันธุ์มันบ่เกิดมันบ่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หว่านใหม่พี่น้อง นี่ครับโอ้ยนวลเลยเบิ่งทีละตะกี้มันบ่นวลเด้พี่น้องมาเบิ่งดินมาเบิ่งดินซะก่อนนี่พยาการพาไปเบิ่งเด้อเห็นบ่นี่ครับปั่นรอบแรกผ่านไปแล้วนี่รอบสองเด้อพี่น้องเบิ่งสภาพดินพยาการ เห็นบ่นี่เห็นบ่เนี่ยบ่มีเป็นก้อนเลยพี่น้องเออมันต้องจังซี่แล้วเนาะ นี่ครับเมล็ดพันธุ์ข้าวเฮาก็จะงอกง่ายพี่น้อง งอกง่ายออกพร้อมกันพร้อมเด้พี่น้องมันมันบ่ไปตันกับก้อนใหญ่ๆอันนี้รอบเดียวเบิ่งดิล่ะนี่รอบเดียวเบา อันนี้เห็นบ่ก้อนบักใหญ่บักใหญ่หนึ่งนี่รอบรอบแรกเด้พี่น้อง มาเบิ่งฟังนี่รอบสองนี่เห็นบ่แตกเบิด โอ้สุดยอดพี่น้องนี่เห็นบ่นี่เริ่มปั่นรอบสองแล้วพี่น้องนี่ อ่า นี่แหละครับคนขับรถไถมีรถมีรถไถนี่ ต้องเฮ็ดจังซี่แหละครับถ้าว่าเบิ่งหน้าของเพิ่น เจ้าของหน้าเพิ่นนะครับเนาะเบิ่งสภาพดินเอาก็ได้นะครับเนาะ ถ้าหากว่า มันบ่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ปั่นไหมพี่น้อง นี่รถไถขนาดซุมนี้นะครับเนาะ อ่าประสบการณ์ในการทำงานก็ถือว่า บ่ค่อยหลายหรอกพี่น้องแต่ว่า อ่ามีคุณภาพมีบรรทัดฐานในการเฮ็ดงานมีมีบรรทัดฐานในการรับจ้าง นี่ครับมันต้องเป็นจังซี่เด้อพี่น้องรถไถ เนาะปีต่อๆไปกะ เขาบ่ป๋าบ่ทิมเนาะพี่น้องเฮ็ดดีปานนี้เนาะครับเนาะ เฮ็ดดีปานนี้ก็จะจ้างคือเก่าครับนี่ อันไหนบ่ดีก็เฮ็ดให้ดีบ่ได้พี่น้องโอ้ยบ่จ้างจังไดเนาะปั่นสองรอบพุ่นที่จริงมาต้องเสียเงินสองรอบพุ่นล่ะพี่น้อง แต่อันนี้ก็เฮ็ดให้ดีอยู่นี่เห็นบ่ นวลนุกนุยดินน่ะ <laughs> อ่าโอเคเลยพี่น้องเอ้ย งามเลยทีนี้ นี่ครับนี่ น้ำมันจะแพงบ่แพงบ่ฮู้พี่น้องเฮ็ดนาให้เจ้าของเพิ่นดีๆ ถือว่าสุดยอดในการรับจ้างครับพี่น้อง อ่า นี่ครับนี่ เจ้าของนาเพิ่นก็จะมีน้ำใจอยู่พี่น้องเนาะเห็นปันสองรอบให้เพิ่นก็จะมีน้ำใจให้อยู่พี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นจะบ่ต่อบ่รองดอก จะเพิ่มจะแถมเงินจะเพิ่มเงินให้อีกอยู่นี่ แบบนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับ ปีนี้ปีหกห้าเด้อพี่น้อง ฝนตกเดือนห้าฝนตกเดือนหกเฮ็ดนายากพี่น้อง เบิ่งเอาครับนี่ เบิ่งเอาเด้อคำพังเพยคำโบราณเพิ่นว่าฝนตกเดือนห้าฝนตกเดือนหกเขาอยากมากแพง อ่า ทรัพย์สินสลิงข้านหายากพี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นว่าสมดังเพิ่นว่าเว้าอีหลีเด้อพี่น้องเนาะ นี่ล่ะครับนี่เฮ็ดนาก็ยากพี่น้องเฮ็ดหยังก็ยากหาเงินหาคำก็ยาก โอ้ย เมื่อยคักแบบนี้พี่น้องเนาะ อืมเมื่อยคักแบบนี้ อืม ขึ้นไปแล้วขั้นหนึ่งนี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่าเก็บงานเก็บงานพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย รู้ตนชาวนาเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็ขายราคาถึกๆเนาะเออ เวลาเฮ็ดนาก็เฮ็ดยากแบบนี้ละพี่น้องมันยากหยังนี่นาหว่านก็ยังยากเด้พี่น้องนี่เข้าบ่เกิดก็ต้องปั่นใหม่เสียทั้งต้นทุนในการผลิตเสียทั้งเวลาพี่น้อง โอ้ยยากก็ยากอีหลีละพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อครับนี่เฮ็ดนาปีหกห้า ปั่นรอบสองวันรอบสองพี่น้อง เขาปลูกเบิดแล้ว อ้าวคลิปนี้พอส่ำนี้เด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่กับพ่อใหญ่กานต์ Channal ขอบคุณครับผม